หรือและแม่ค้าจะตกแต่งให้ด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
แม่ค้าจะตกแต่งให้นะ ร้านนี้ค่ะ ร้านนี้เปิดร้านใหม่ แม่ค้าใจดีนะจ๊ะ
ค่ะ
ลูกค้าจะจ่ายตังค์หรือไม่จ่ายก็ได้ค่ะ มีฟรีกับไม่ฟรีค่ะ
หา งั้นก็เอาฟรีสิคะ ใครจะ
ได้จ้า
ไม่ยอมเสียตังค์หรอกค่ะลูกค้าคนเนี้ย
จ้า จ้า แม่ค้าคนให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ
ทำไมแม่ค้าใจดีจัง สวยแล้วยังใจดีอีกนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะเอาลงกระทะด้วย
อืม
เดี๋ยวเอาลงกระทะ เอากระทะอันไหนดีคะ กระทะเล็ก
อันไหนก็ได้ค่ะ
ไม่จ้ากระทะเล็กหรือว่ากระทะใหญ่จ๊ะ
เอากระทะใหญ่ไปเลยเอาเต็มกระทะเลยนะ
ได้จ้ากระทะใหญ่ นะคะ
ตกลงแม่ค้าขายอะไรเนี่ยคะโรตีหรือว่าอะไร
โรตีค่ะ โรตีจะหั่นมาให้เป็นวงกลมค่ะ
อ๋อ
ร้านนี้ ทุกคนจะได้ไม่ต้องขี้เกียจหั่นจะได้กินไปเลยจ้ะ ร้านนี้อร่อยมากค่ะ
ค่ะ
ความจริงร้านเนี่ยมีนมข้นด้วยแต่
คำจริง ความ
มีนมข้นด้วย เดี๋ยวแม่คะจะใส่นมข้นให้ด้วยนะคะ
ใส่นมเยอะๆนะคะ
ค่ะ แล้วก็นมข้นแล้วก็ ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
มี นมข้นสตรอเบอรี่ด้วย
ได้เลย
นม แล้วก็จะใส่นมเพิ่มให้ค่ะ
ค่ะ
ทอดเสร็จแล้ว
ทำไมพูดเยอะจังเลยแม่ค้า
ต่อไปก็ใส่นม
จ้ะ
อันนี้เป็นนมแบบวงกลมหน่อยนะ นมแบบวงกลม เป็นนมเม็ดอะค่ะ นมเม็ด แบบวงกลมนะ
อืมนมเม็ดแบบสามเหลี่ยมมีด้วยเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ นมเม็ดแบบวงกลมค่ะ แล้วก็ใส่ ซอสสตรอเบอรี่ ใส่ซอสองุ่น องุ่นเขียว รสกล้วย แล้วก็รส
แล้วแม่ค้าให้ฟรีแบบนี้ไม่ขาดทุนเหรอคะ
อ๋อ พอดีว่าแม่ค้าร้านนี้ตั้งใจดีอยู่แล้ว จะจ่ายตังค์หรือไม่จ่ายตังค์ก็ได้จ้า
ก็ถามว่าไม่ขาดทุนเหรอคะถ้าไม่จ่ายตังค์
ไม่ขาดทุนคืออะไรจ้าแม่ค้ายังไม่ได้ไปเรียนตอนเด็กกันจ้า
<chuckles> ขาดทุนก็คือ ลูกแม่ค้าไปซื้อของมาใช่ไหมมันต้องใช้เงินไปซื้อใช่ไหมคะอันนั้นคือทุนแต่ว่าลูกค้าแม่ค้าขายให้ลูกค้าแบบไม่เสียเงินซื้อไม่ให้เงินอย่างเงี้ยฟรีแบบเนี้ย
อ๋อ พอดีว่าแม่ค้าต้องใจดีอยู่แล้ว เพราะว่าแม่ค้า จะให้ หนูอ่ะ มาซื้อแบบจ่ายตังค์หรือไม่จ่ายตังค์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ แล้วก็ใส่รสอะไรดีใส่รสอะไรอีกจ๊ะ
แล้วแต่แม่ค้าเลยค่ะ
ชานมสีเขียวเนาะ แล้วก็ใส่ขนมขี้แมวไหมคะ
<laughs>
<laughs> ขนมขี้แมวอร่อยจ้า <laughs> ใส่ขนมขี้แมวไหมจ๊ะ
ไม่เอาค่ะเหม็นแหละ
ขนมขี้แมวอร่อยนะจ๊ะที่หนูกินไปเมื่อก่อนน่ะที่แม่ค้าขายให้หนูอ่ะ
เหรอ <chuckles>
จ้าใส่ไหมจ๊ะ
ไม่ใส่ค่ะไม่เคยกิน
ถ้างั้นใส่ อันนี้ไหมจ๊ะ
อะไรคะ
ใส่ อันพอดีว่าอันนี้มันเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเอาค่ะ
อันนี้มันจะไม่ค่อยออกนะ
จ้ะ
มันจะได้เดียวนิดมันจะได้น้อยเดียวนะ
อืม
ได้จ้า เดี๋ยวแม่ค้ามีอันใหม่อยู่แม่ค้าซื้อมาเดี๋ยวแม่
ไม่กะ
ค้าแกะก่อน แกะเสร็จ
อืม
ปิดฝา ว้าย อุ้ยแม่ค้าใส่ให้เยอะๆเลยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
จะได้อร่อยอร่อยเนาะอร่อยอร่อย อุ้ย เริ่มใส่นมในถ้วยนี้ให้หมดเลยเนาะ
ค่ะ
ว้าย ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
แล้วใส่นมข้นต่อนะ ใส่นมข้น ใส่นมข้น อ่ะใส่อะไรไม่ได้แล้วนะจ๊ะเต็มแล้วจ้ะเต็มกระปุกเลยจ้ะ
โอ้โหโอ้โห ขอบคุณค่ะ
นี่จ้า
อืมทำไมกลิ่นแปลกๆอะคะ
อ๋อ กลิ่นมันจะแปลกๆถ้ากินนี้มันจะอร่อยค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ ไม่นิดนึงค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่มากค่ะ <laughs> ไม่นิดนึงไม่ไม่มากค่ะ ลองกินสิคะ
อ่ะแม่ค้าลองกินดูค่ะให้ชิมอ่ะ
ได้
โอ้ย
ลูกค้า ตกหมดเลย ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วแม่ค้าค่อยมาเก็บ ไหนมา เนี่ยเห็นไหมอร่อย
ไม่นะ เหม็นด้วยค่ะ
<laughs> ถ้ากินมันจากอร่อยจ้า ถ้างั้นเหรอแม่ค้าใส่ช็อกให้อีกเนาะ
ใช่ขอเติมนมให้หน่อยค่ะ
เราใส่ช็อกโกแลตให้อีกช็อกโกแลตเป็นแท่งแท่ง
อืม
เป็นสีแท่งเลยเนาะช็อกโกแลตสีแท่ง ลูกค้า เอาอะไรเพิ่มเติมอีกไหมจ๊ะ
ไม่เอาละค่ะ
จ้า ได้จ้าได้จ้า จะลดลงอยู่เนาะ จ่ายตังมา0 บาทจ้ะ
จ้ะ
0 บาทก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์นะจ๊ะ
ค่ะ
อุ้ย
เที่ยงแล้วนะ
ไม่จ้ะ
เราไปกินข้าวกันไป
ไม่เอา ให้ขายของก่อน
แม่ค้าต้องกินข้าวด้วยนะ
ใช่ไงจ๊ะแต่
เหลือแต่กระดูกนี่
ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วเรามาเล่นต่อ
ได้เลย
แต่แป๊บนึงนะ ช็อกโกแลต ถ้าเป็นช็อกโกแลตแบบนี้มันจะทำให้กลิ่นหอมและมันจะหายไหม้ด้วยค่ะ
อืม
เอาแครอทนิดนึงเนาะแครอทแบบเป็นขนมอะ
ได้เลย
แครอทแบบเป็นขนมมาเคยกินตอนเด็กมันอร่อยมากจ้ะ
อืม
ใส่ให้หลายๆแท่งเลยเนาะ ขนมเยลลี่องุ่น
เยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรจ้ะแถมฟรี
แม่ค้าคนนี้ทำไมใจดีจัง
ต้องใจดีสิคะคนข้างบ้านนี่ก็ต้องใจดีค่ะแต่แม่ค้าจะมาขายต่อนะจ๊ะ
ลูกค้าขอไปก่อนนะคะไปกินข้าวค่ะลูกค้าหิวข้าวค่ะ
อ๋อ ร้านนี้มันทำให้อิ่มง่าย
เหรอ
ถ้ากินหมดมันจะอิ่มเลยจ้ะ ถ้ากินหมดแล้วไม่อิ่มเดี๋ยวแม่ค้าให้กินบะหมี่อีกนะจ๊ะ
ค่ะค่ะ ฮะ โอ้โห
ถ้าไม่อิ่มแล้วแม่ค้าให้กิน บะหมี่อีกจ้า
อืม
บะหมี่แบบจริงๆนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ลูกค้าถือดีๆนะเดี๋ยวขนมตกจ้ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเอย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 
นี่จ้า ตกไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวแม่ค้าค่อยเก็บ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ค้าเช็ดโต๊ะก่อนเช็ดโต๊ะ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  เช็ดโต๊ะไปเลยเช็ดโต๊ะไปเลยเช็ดโต๊ะไปเลย
โอเค เก็บของเข้าบ้านค่ะไปกินข้าวกัน
ไว้ข้างนอกก่อนแล้วค่อยมากินเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อค่ะ
แม่ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ ขอคืนจ้า
โอเค
ลูกค้าไม่กินอ่ะ แม่ค้าสาวให้ตั้งเยอะตั้งแยะ อร่อยก็อร่อยเขาไม่กินเนี่ย แถมฟรีด้วยนะ แถมฟรีเธอไม่กินเนี่ย ฉันต้องมาเก็บกิน ฉันต้องเอาไปให้หมากินแหละ หมาที่บ้านฉันมีอยู่นะ หมาข้างบ้านมีด้วย หมาข้างบ้านมันไม่ได้ หมาข้างบ้านไม่ได้ ลูกค้าจ๋า
จ้า
เธอแม่ค้าแถมให้เยอะๆเลยนะจ๊ะ
อืม
คิมิโตะนิโตะโตะโตโกนิโก โรตีอยู่ในนี้ดีกว่าอันนี้คือโรตีนะจ๊ะ
จ้า
โรตีสีขาวและอันนี้คือ และอันนี้ก็คือ ผงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แม่ค้าไม่เคยรู้จักมาก่อน
อ๋อไม่รู้จักแล้วใส่ให้ลูกค้าด้วย
แต่มันอร่อยจ้ะแม่ค้าเคยกินเขาบอกว่าชื่อว่าขนมแอลมอนด์อะไรนะขนมแอลมอนด์มี ขนมแอลมอนด์อะไรอะแม่ค้าจำไม่ได้อะ
อืม
ขนมแอลมอนด์นะ ขนมแอลมอนด์มันหวานแม่ค้าก็เลยเอามา แม่ค้าก็เลย ให้หนึ่งอันจ้ะ แต่แม่ค้าจะให้ลองกินทั้งหมดนี้เลย คนไปเลยคนให้เข้ากัน ลูกค้าจ๋า ไข่ตก ไข่ตกไปไหนเนี่ย ไข่ตกพื้น ไข่ตกพื้นแล้ว หายไปแล้ว ไข่คนนี้ไข่ไหน ไข่แม่ค้าหาย ลูกค้าช่วยดูหน่อย อุ้ย ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ ว้าวจะกิ้งไปอีกแล้วอย่าคิดว่าจะกิ้งไปนะ
โอเคแม่จะปิดแล้วนะคะ
แป๊บนึงนะจ๊ะ ลูกค้าแป๊บนึงจ้า เดี๋ยวแม่ค้าแถมอะไรให้นิดนึง
พอแล้วค่ะบ๊ายบาย
แป๊บนึงจ้า กินให้หมดก่อนเธอสั่งมาตั้งเยอะตั้งแยะนี่ สั่งมาตั้งเยอะตั้งแยะกิน แต่อันนี้ใช้มืออันนี้คือข้าวเหนียวมาจิ้ม
ค่ะ
อันนี้คือมาเอาข้าวเหนียวมาจิ้มซอสนะจ๊ะ
โอเคบาย
กินก่อนจ้า
อ่ำหมดละบาย
หมดแล้วที่ไหนจ๊ะ สงสารหมา
บ๊ายบาย
หมาข้างบ้านป้าเนี่ย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวป้าจะเอาไปให้หมาข้างบ้านป้าก็ได้
ค่ะบ๊ายบาย
เพื่อนเป็นเพื่อนป้า
จ้าบ๊ายบาย
เป็นเพื่อนป้าชื่อว่าป้านูนป้าหนิง
อ่า
ป้าเอ ป้ามู ป้าอะไรแบบนี้
โอเคบ๊ายบาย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 
ป้าหมู ป้า